4 ปีบอกน้องขอให้ท่องคำว่ารอ พี่ลาเข้ากทม ไปเรียนต่อที่รามคำแหง
สวัสดีค่ะ รัชนก ศรีโลพันธ์นะคะ วันนี้นกจะมาตอบคำถามที่แฟนๆถามมาทางแฟนเพจของแฟนทีวีนะคะคำถามแรกในช่วงนี้ คุณภัควัฒน์ หวดประสิทธิ์ถามว่า ถ้าให้พี่รัชนก cover เพลงเป็นภาษาใต้ พี่รัชนกจะ cover เพลงของใคร และเพลงนั้นคือเพลงอะไร ต้องบอกว่าเป็นเพลงของพี่ไผ่พงศธรค่ะ มีอยู่หนึ่งผลงานเพลงที่ชอบมากๆ นั่นก็คือแต่ฝืนใจหน่อยได้ไหม นี่ถ้าเป็นภาษาใต้ต้องร้องว่า แต่ฝืนใจฮิตได้ไหม นี่เดี๋ยวค่อยรอฟังเวอร์ชันเต็มก็แล้วกันนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เอาละค่ะสำหรับคำถามต่อไปจากคุณรำคาญกระบอกกันเด้อนะคะ ถามว่าถ้ามีโอกาสอยากเล่นละคร พี่อยากเล่นคู่กับใครคะต้องบอกว่าไม่ใช่คนหลายใจนะคะ ตอนนี้มีแค่2ใจ อยากเล่นคู่กับณเดชน์หรือไม่ก็มาริโอนะคะ คนใดคนหนึ่งหรือ2คนเลยก็ได้แม่เขินจังเลย แค่คิดก็มีความสุขแล้วค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะจาก คุณพิสมัยพงษ์ไพศาลนะคะ ถามว่าในวันที่พี่นกเหนื่อยที่สุดพี่นกจะเลือกฟังเพลงอะไร จริงๆเหนื่อยที่สุด ชอบฟังเพลง เขียนฝันไว้ข้างฝาแล้วก็ฝนตกในทะเล ความเหนื่อยเกิดจากความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน หรือไม่บางครั้งก็เกิดจากความ น้อยอกน้อยใจนะคะ เพราะฉะนั้น2เพลงนี้ ฟังฝนตกในทะเลก่อน ให้มันรู้สึกแบบหายเศร้านะคะ หายเหงาไปก่อน แล้วก็มาฟังเขียนฝันไว้ข้างฝา เพื่อให้เรามีกำลังมีแรงใจที่จะฮึดสู้ทำตามความฝันของเราต่อไปนะคะ เอาละค่ะ อีกหนึ่งคำถามนะคะ คุณฝนโปรยชิมิ ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อ พี่รัชนกอยากขออะไรคะ อยากขอให้ทุกคน มีความสุข และก็ มีเงินใช้เพียงพอในชีวิตของตัวเองค่ะ เพราะว่า ความสุขของคนอาจจะมีหลายอย่าง เรื่องปัจจัยเรื่องเงินก็เป็นอีกหนึ่งส่วน เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีความสุข และก็มีเงินทองใช้สอยอย่างมีความสุขด้วยค่ะ
4 ปีบอกน้องขอให้ท่องคำว่ารอ พี่ลาเข้ากทม ไปเรียนต่อที่รามคำแหง